เมืองจะเท่าเทียมแค่ไหนวัดได้จาก 10 เมตรแรกของทางเท้านี่แหละค่ะ มาอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสุเหร่าสามอินนะคะติ๊บก็จะพามาสำรวจว่ามันเป็นฟุตบาทที่มันเหมาะกับการเดินไหม แล้วก็ก่อให้เกิด walkable city ไหมนี่ให้ดูทางเท้าก็คือค่อนข้างกว้างมากทีเดียว แต่ว่ามันก็จะมีป้ายรถเมล์อยู่บริเวณนี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีสายสื่อสารลุงลังอยู่ข้างบนนิดหน่อย ตรงทางเดินเนาะดีมากก็คือจะมีtactile guide นะสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ ที่เป็นกลมๆเนี่ยคือบอกให้หยุดเนาะเพราะว่ามันกำลังจะเป็นทางที่มีถนนมีซอยเนาะให้รถออกมาอย่างเงี้ยก็ตรงนี้ทางไม่เรียบเนาะก็ต้องควรได้รับการซ่อมแซมเดี๋ยวจะแจ้งไปที่แท็กซี่ฟองดูนะคะ จุดที่ดีอย่างหนึ่งก็คือบริเวณที่ปลูกต้นไม้เนี่ยมีที่ให้น้ำสามารถซึมผ่านได้เนาะทางเท้าที่ดีสำหรับการที่คนสามารถเดินได้เนี่ยควรเป็นทางเท้าที่กว้างมากพอที่จะสามารถให้รถเข็นเข็นได้ แล้วก็ไม่มีจุดตะปุ่มตะป่ำหรือว่าไม่มีslope ที่มีความลาดชันจนเกินไปนะคะ มีเส้นทาง tactile สำหรับบอกการหยุดและก็ระยะต่างๆสำหรับผู้พิการทางสายตา แล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ นอกจากนี้ควรจะมีไฟฟ้าที่สว่าง ไม่มีต้นไม้มาบังไฟฟ้าเหล่านี้ ซึ่งโดยสรุปนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ Universal Design แต่มีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้าง